และนี่คือภายในของ Isuzu MU-X The Next Peak ครับ เป็นไงครับ เบาะนั่งหรือจะเป็นการดีไซน์ของเขาจะสวยงามขนาดไหน เราจะพาคุณสัมผัสภายในและเดินทางไปท่องเที่ยวกันครับ Isuzu MU-X RS ครับยังคงพีคสุดในความโดดเด่นสู่จุดสูงสุดใหม่ของระบบความปลอดภัย ที่เพิ่มเติมระบบ ADAS Generation ใหม่เข้ามาทำให้ทุกจังหวะเนี่ยพีคอย่างมั่นใจ และนี่คือ 5 ระบบใหม่จะทำหน้าที่พร้อมกับ 12 ระบบเดิมครับ กล้องหน้าคู่เรดาร์ 2 จุด และเซ็นเซอร์ 8 ตำแหน่งรอบคันของ Isuzu MU-X RS ที่ได้เติมเต็มเข้ามาเพื่อการขับขี่ปลอดภัยที่มากยิ่งขึ้น ระบบแรกครับเป็นระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน หรือ Lane Keep Assist System ครับระบบช่วยควบคุมทิศทางของรถตามรถคันหน้า ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนในสถานการณ์ฉุกเฉิน ระบบช่วยควบคุมรถไม่ให้ออกนอกเลน พร้อมระบบแจ้งเตือนเมื่อรถออกนอกเลน และสุดท้ายครับเป็นระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติขณะถอย พร้อมระบบช่วยเตือนขณะถอย ความปลอดภัยขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวเราเดินทางไปท่องเที่ยวกันเลยดีกว่า สำหรับวันนี้เราเดินทางกับ Isuzu MU-X RS มาที่พิพิธภัณฑ์ที่สร้างจากแรงบันดาลใจ ความคิดและจินตนาการของคุณเล็กวิริยพันธ์ครับ ผู้สร้างเมืองโบราณจังหวัดสมุทรปราการ ปราสาทสัจธรรมเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรี เพื่อให้เป็นสถานที่เก็บรักษาศิลปะวัตถุมรดกทางวัฒนธรรมด้านต่างๆ เพื่อสืบสานอนุรักษ์งานศิลปะไทยให้คงอยู่ และที่นี่คือพิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณหรือช้างสามเศียรซึ่งเป็นประติมากรรมลอยตัวครับที่ใช้เทคนิคการเคาะขึ้นรูปด้วยมือเป็นแห่งแรกของโลกทำจากโลหะทองแดงนับแสนชิ้น แผ่นเล็กสุดเนี่ยขนาดเท่าฝ่ามือนำมาย่างไฟให้อ่อนตัวแล้วเคาะเรียงต่อกันด้วยความประณีตสำหรับตัวช้างรวมครับอาคารมีความสูง 43.60 เมตร อาคารพิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณเนี่ยครับแบ่งออกเป็น 2 ส่วนใหญ่ๆ คือส่วนบนของตัวช้าง เฉพาะส่วนเศียรครับมีน้ำหนักประมาณ 100 ตัน เฉพาะตัวช้างครับสูงถึง 29 เมตร กว้าง 12 เมตร และยาว 39 เมตร ท้องช้างครับหรือชั้นสวรรค์เนี่ยปูด้วยไม้มะเกลือสีออกดำออกแบบให้เป็นพิพิธภัณฑ์จัดแสดงวัตถุมีค่า อย่างเช่น ภาพเขียนสีฝุ่น รูปสุริยะจักรวาล โบราณวัตถุ ส่วนล่างของตัวช้างครับ เป็นฐานประกอบด้วยอาคารมีความสูง 14.60 เมตร สำหรับภายในอาคารครับ หรือชั้นโลกเนี่ยจัดแสดงโบราณวัตถุมีซุ้มพระเกศ บันไดเงินบันไดทอง เพดานเป็นกระจกสีมีรูปแผนที่โบราณ การตกแต่งภายในเนี่ยผสมผสานศิลปะหลากหลายรูปแบบ ส่วนชั้นใต้ดินครับที่เรียกว่าชั้นบาดาลเนี่ยเป็นที่จัดแสดงนิทรรศการและโบราณวัตถุจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นพระพุทธรูป เทวรูปสมัยต่างๆ และเครื่องลายครามของจีน รอบพิพิธภัณฑ์เป็นอุทยานพันไม้ในวรรณคดี และพันไม้หายากจากทุกภูมิภาคของประเทศ มีงานประติมากรรมลอยตัวเรื่องรามเกียรติ์วางเรียงร้อยรอบอาคาร เปิดทุกวันครับตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น ถ้าท่านผู้ชมสนใจก็เข้ามาชมพิพิธภัณฑ์นะครับ สอบถามข้อมูลทางเบอร์โทรศัพท์ 023713135-6 ครับ